ครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ขวัญใจบ้านบ่อใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะครับขวัญใจบ้านบ่อใหญ่หมู่ที่หนึ่ง สวยงามสวยงามนะครับ บ้านผีเมืองนองครับบ้านผีเมืองนอง อาหารลังบาทมันก็กินกันอยู่นะครับโด ครับชาวอีสานเรา ชาวอีสานเฮาบ่เคยลืมครับ บ่เคยลืม เทิดทูนเทิดไทย องค์ราชัน นะครับ นี่คือขวัญใจบ้านบ่อใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะครับเทิดไทยองค์ราชัน องค์พระมหากษัตริย์สุดสัตว์เทิด พระคุณล้ำเลิศยิ่งเหนือสิ่งของ แผ่ปกคลุมทุกกระมวลชนนิกร คลายทุกร้อนร่มเกล้า ของชาวไทย นะครับ มีผู้เชิญป้ายป้ายขบวนขวัญใจหมู่ที่หนึ่ง
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณพี่น้องชาวบ้านบ่อตำบลบ้านบ่ออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามวันนี้นะครับที่เรียกใช้เรียกหาพวกเรา
นะครับขวัญใจหมู่หนึ่ง โอ้โหนะครับ
ลูกหลานจากเมืองชัยภูมินะครับพระเอกเมืองพ่อแหล่รถแห่
ถึงแม้จะอยู่ในหน้าที่นะครับแต่ยังไม่มี
บักหอยคันชัยภูมิครับติดต่อที่ด้านเพื่อนใส่ยหนาครับพี่น้องศูนย์
ยังไม่ลืมเอวนะครับ
แปด เจ็ด สองสาม
เราเรา
หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์หรือว่าทักเข้าไปที่เพจ
เราจะหยุดเราฟัง
เฟซบุ๊กรักบักหอยคันการดนตรีนะครับขอบคุณ
นะครับ ชาวอีสานเราไม่เคยลืม
พ่อผู้ใหญ่ ที่นะครับท่านอบตอาร์ตนะครับทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ
หมู่หนึ่งครับหมู่หนึ่ง
อย่าลืมกินฮอดคิดถึงบักหอยคันชัยภูมิเด้อ
นะครับผู้เชิญชวน
ยกมือขึ้นบายบาย
นะครับนี่คือขวัญใจหมู่ที่หนึ่งนะครับโดยการนำของท่าน
ถึงความหมายบักหอยคันลา ก่อน
กำนันนิพนธ์มราชดีนะครับ ท่านผู้ช่วยนิพนธ์ธรรมนะครับท่านผู้ช่วย เกตมณีศรีเฮียง และท่านสอบตสมพรไมตรีแพนนะครับ ขบวนของหมู่ที่หนึ่งครับขบวนของหมู่ที่หนึ่ง นะครับสวยงามนะครับ โอ้สีเสีย เสียสีสมงามเถอะ เสียสี่เหลี่ยมมงมงนะครับ เป็นสีแม่งครับเป็นสีเหลี่ยมๆนะครับ ผ้าไหม เป็นคอนเซ็ปต์นะครับเป็นคอนเซ็ปต์ของแกนะครับผู้ถือธง สัญลักษณ์ ขององค์รอสิบนะครับ สนุกสนานนะครับ เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ขอบพระคุณนะครับในการนำทีมของท่านกำนันนิพนธ์พระราชดี นะครับ กำนันตำบลบ่อใหญ่ พร้อมด้วยท่าน ผู้ช่วยนิดพลธรรมผู้ช่วยเกียรติมณีศรีเฮียง ท่านสอบตสมพรไมตรีแพน นะครับความ สนุกสนานนะครับที่แฝงไว้นะครับในความ เป็น original นะครับเป็น ให้ว่าเป็นความ มีมนต์ขลังนะครับในการแสดงนะครับดนตรีอีสานกองเงา และก็กองลำมนา นะครับดั้งเดิมตั้งแต่เฮาสมัยตะกี้มีแค่นี้นะครับในงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับขวัญใจบ้านบ่อใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะครับ บั้งไฟพญานาคครับงดงามนะครับสวยงาม นะครับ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 กำลังเคลื่อนตัวมาเรื่อยๆนะครับ ของ เน้น ใน ความ ความคิดไอเดียที่ นะครับหลากหลายนะครับหลากหลายแล้วก็ มานำเสนอมาพี่เส้นให้พี่น้องได้เห็น ความเป็นมานะครับวิถีชีวิต นะครับวิถีชีวิตของคนในชุมชน นะครับส่วนมากเขาสิประกอบอาชีพเกษตรกรรม นะครับกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ครับ นะครับจุดประสงค์ นะครับจุดประสงค์ของงานประเพณีบุญบั้งไฟ ครับโอ้ได้มาแต่ใส่กาแต่ว่างามเจ๊ โอ้ นะครับหมู่ที่หนึ่งนะครับวิถีชีวิตนะครับเพื่อ นะครับบุญบั้งไฟนะครับเพื่อ การขอฟ้าขอฝนจากพอพญาแถน โอ้ยกล้ากระโกดพระนั่นก็ที่เอาอยู่เนาะ กล้าโกด คือมันมันมันมีขีดดินมาน้ำหักนะครับ อันนี้ ตานี่ก็เปลี่ยนไม่เด้อยินบ่ออดออด ปีหน้าอยู่ดีมีแห้งจะตกตานี่วิถีชีวิตบาทที่นี่ครับมาผาแดงนักไอพันไปแล้ว อันนี้หมูผมครับหมูผม ขอบคุณจ้าขอบคุณขอบคุณน้องสาว แม่นางไอ แต่ว่านางไอในอดีตเออตะกี้อันนี้เป็นเกษตรกรนะครับเป็นเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรพ่อเพียง เออปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนน้ำไห่น้ำหน้าหัวไห่ไปหน้า บักว่าบัก กล้วยอ้อยซอยปีบักเผา นะครับเขาสามารถปลูกไว้ นะครับ เห็นตามคำในพระราชดำริ นะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรอบเก้านะครับอันนี้ครับต่อมา ผมมีข้อมูลได้ไหม อันนี้ครับเสียนะครับการตำ นะครับตำนี้ไม่ใช่ตำเอี่ยวนะครับ แล้วก็ว่าเป็นตำเอี่ยวเตียงหัวความ ตำศาสตร์ ตำศาสตร์คือกลุ่มแม่บ้านสตรีของหมู่ที่หนึ่งนะครับ มีฝีมือในการ ตำศาสตร์นะครับเป็นลวดลาย ชนะเลิศอันดับหนึ่งของจังหวัดมหาสารคาม นะครับ ที่หนึ่งนะครับว่าเป็นธรรมดา นะครับที่หนึ่ง ชนะบ้านแพงด้วยนะครับ นะครับไอเดียดีคือ ศาสตร์เนี่ยของของหมู่ที่หนึ่งนี่ Thank you thank you ครับได้ขึ้นโรงแรม สี่ดาวห้าดาว ของภาคอีสานนะครับ นะครับ ไปเพื่อนเพื่อนที่เอาไปเห็นหลายๆอย่างนะครับ เป็นอย่างที่โรงแรมคือปูศาสตร์พ่อแมนนะครับ เพื่อนเจียวไปใส่เป็น ที่ตกแต่งเครื่องตกแต่งที่วางแก้ว นะครับที่วางแก้วแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับซึ่งกลุ่มแม่บ้านสตรีหมู่ที่หนึ่งนะครับได้รับรางวัลชนะเลิศ นะครับการเห็นการเห็ดน้องไม่สมที่แสบพ่อแมน การตำศาสตร์ แบบการตำศาสตร์นะครับลวดลายนี่นี่นี่ครับนี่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  นี่ครับ โอ้ท็อป อะไรพี่พี่เล็ก กระเทยหลายที่สุดครับสินค้าโอท็อปของบ้านบ่อใหญ่ที่สอง นั่นก็คือกระเทยหลายที่สุดครับ ครับเจ๊อันนี้เจ๊เล็กเจ๊เล็กทุ่งดอกเพิ่นฝากมานะครับดูลวดลายครับลวดลายของลายศาสตร์ครับพี่น้อง การ โอ้ยพ่อแม่นมีแต่กระเทยพ่อแม่นมีแต่เมียงไทยดอกเล็กเบิ่งเนี่ยฝรั่ง ฝรั่งก็กระเทยกระเทยเฮ็ดทุกอย่าง ฝรั่งก็มีแหม นี่ครับผ่านไปครับเสือปก หมู่ที่หนึ่งบัดนี้เป็น อ่าเป็นอุปกรณ์การหาอยู่หากินมีขันหมากมี กระสังมีของ นะครับโอ้ของไง ของไง มีแต่พ่อแม่ของ ครับการละเล่นหลากหลายครับของขวัญใจ บ้านบ่อใหญ่หมู่ที่หนึ่งนะครับโดยท่านกำนันนิพนธ์ มราชลี เอาปรารถนาเอาสิเอาหีหรือเอาหำ พิศนาเอาจากกัน เอาจากหำทั้งโอ้ยทั้งหีครับซึ่งสังกัดอยู่สำนักงานอาจารย์ไพบูลย์เสียงทองนาตลาดตุรุ่งเบื้องมหาสารคามนะครับ ผู้สืบสานศิลปะศิลปิน นะครับมวนๆครับมวนๆหมู่ที่หนึ่งยังยาวเหยียดนะครับ ยาวยาวยาว นะครับเยาวชนเรามีตั้งแต่คนมามวนมายินนะครับ ซึ่งมือนี้ซึ่งมัน เบื้องไงครับเบื้องไงก็สมัยช่วง สิบปีขึ้นหลัง นะครับเพราะว่ากลุ่มนั้นเพิ่นก็เป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงไปแล้ว แล้วบัดนี้กลุ่มเยาวชนเรามีแต่ จุดประสงค์มาร่วมสนุก นะครับมาร่วมสนุกสนานบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงไปมันก็ร่มรื่น นะครับร่มรื่น แล้วก็ด้วยบุญบารมีของย่าพ่อใหญ่ นะครับ ของคุณพระคุณเจ้าพระพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสทุกรูป นะครับเหมือนเหมือนเวลาครับท่าน พอดีพระเจ้าตั้งถึงเวลาเจ้าก็มีงานต่อครับมาแล้ว พอแล้วสีเศร้าบ่ห้องตายเป็นตายสิครับ เปียกว่าตายเป็นตายเลย ยังเป็นยัง เห็นบ่แล้วบ่เศร้า อ่านะครับ น้องๆวัยรุ่นนะครับมีตั้งแต่ภูมามวลมายินครับมาสนุกสนาน นะครับมาโฮมมาตุ่มมาแสดงออกถึง ความยิ่งใหญ่นะครับยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะครับวันนี้หมู่หนึ่งนะครับหมู่หนึ่งบ้านบ่อใหญ่โดยการนำของท่านกำนันนิพนธ์วราชลี นะครับท่าน อบตสมพรไมตรีแพนนะครับท่านผู้ช่วยนิดพลธรรมท่านผู้ช่วย เกตมณีศรีเฮียงนะครับ โอ้นะครับปีนี้รบกวนท่านคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะครับกินข้าวกินน้ำไปอาจารย์ อดเอาอดเอาเย่ อดเอาอาจารย์ครับ ครับครับห้องทองไปก่อนครับท่านคณะกรรมการครับยังอยู่กับเรานะครับถึงแม้ปีนี้ ขบวนเฮาสิเลตมาเป็นเวลา เกือบสองชั่วโมงนะครับเพราะว่ายาวเหยียดเหลือเกินนะครับกราบขอบพระคุณท่าน นิรมนกลับสุขนะครับท่านผอ.โรงเรียนบ้านบ่อใหม่ท่านอาจารย์ชัดชัยชัยวงศาโรงเรียนบ้านหนองว่านนทองนะครับท่านอาจารย์อนงรักษ์โหมราชโรงเรียนบ้านหนองยาปล้อง ครับผมท่านอาจารย์ประกายมาศจันทดวงนะครับท่านอาจารย์ วิยดาชมภูหลง นะครับและด้วยท่านอาจารย์สุตารัตน์ แก้วมาลา นะครับ